ไปดูการส่งมอบบ้านกาชาดที่จังหวัดพัทลุงค่ะ จังหวัดพัทลุงส่งมอบบ้านกาชาดเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่บ้านเลขที่ 155 หมู่ที่ 8 ตำบลเกาะนางคำ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง นายกู้เกียรติวงกพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยนางมะลิวงกพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ได้ส่งมอบบ้านกาชาดจังหวัดพัทลุง เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระเจริญพระชนมายุ 67 พรรษา ให้แก่นางสาวร่อมะเล็บหลี อายุ 32 ปี แม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งอาศัยอยู่กับลูก2คนและแม่ชราอีก1คน เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรง เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่งเสริมคนดีขยันอดทน ให้มีอาชีพเลี้ยงตนเอง โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ร่วมกับอำเภอปากพยูนพิจารณาสร้างบ้านใหม่ ให้ครอบครัวดังกล่าว
ทั้งนี้นะคะบ้านกาชาดจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการพิจารณาคัดเลือกทั้ง 11 อำเภอโดยเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงจะมีการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างให้หลังละ 100,000 บาทนะคะใช้งบประมาณทั้งสิ้นรวมแล้ว 1,100,000 บาทค่ะและผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะต้องผ่านการพิจารณาจากประชาคมหมู่บ้านว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนซึ่งการมอบบ้านในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นหลังสุดท้ายของปี 2565 ค่ะ